สวัสดีครับท่านผู้ชมทาง YouTube ของช่องสวนตาก้านนะครับ วันนี้ ขออนุญาตสวัสดีปีใหม่นะครับกับท่านเกษตรกรทุกท่านที่ได้รับชมและติดตามนะฮะเรื่องเกี่ยวกับทุเรียนนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีปีใหม่ มีความสุขกับการปลูกทุเรียนในปีนี้ขอแนะนำตัวอีกนิดนึงนะครับ ผมชื่ออดิสรณ์ ฉิมน้อยนะครับ เป็นเจ้าของสวนตาก้าน หรือที่เรารู้จักกันในนามศูนย์การเรียนรู้เพื่ออนุรักษ์ทุเรียนพื้นบ้านนนท์เรายินดีต้อนรับทุกท่านที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องทุเรียน ทุเรียนนั้นในอดีตผมขออนุญาตยกมาว่าทุเรียนนนท์นั้นดั้งเดิมนะครับ เรามีทุเรียนเป็น 200-300 สายพันธุ์ หลายท่านไม่รู้จักเลยนะครับ ว่ารู้จักเพียงแต่หมอนทองก้านยาวชะนีนั้น ในปี 62 นั้นท่านจะเริ่มปลูกทุเรียนใหม่ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้เกษตรกรทุกท่านนะครับ หันมาสนใจก็คือการทำเกษตรแบบปราณีต ปราณีตแบบไหน ปราณีตแบบนนทบุรี นนทบุรีเขาปลูกทุเรียนแบบปราณีตยังไงครับหนึ่งก็คือการเลือกสายพันธุ์ การเลือกสายพันธุ์ทุเรียนให้เหมาะกับพื้นที่ พื้นที่ที่ไหนมีอากาศเย็น เช่นภาคเหนือ ผมแนะนำได้เลยครับว่าให้ท่านปลูกเถอะก้านยาว ขึ้นดี พันธุ์ที่เกี่ยวกับพันธุ์ก้านยาวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเม็ดในยายปางที่มีส่วนผสมของก้านยาวชมพูพาน พวกนี้จะปลูกขึ้นดีในที่อากาศเย็น นะครับ ส่วนที่ที่แล้งแล้วก็อากาศร้อนอย่างภาคอีสานนะครับ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะครับว่าท่านสามารถปลูกทุเรียนดีๆได้ก็คือหมอนทองชะนี ซึ่งสามารถปลูกได้ในอีสานบางจังหวัด นะครับ ลึกๆลงไปแล้วถามว่าถ้าจะปลูกทุเรียนให้ขึ้นแล้ว มันไม่ใช่แค่พันธุ์อย่างเดียว แต่การทำเกษตรแบบปราณีตของนนทบุรีทำให้ทุเรียนนั้นมีคุณภาพมีราคา ทุเรียนนนท์นั้นไม่ใช่แพง เพราะว่า story อย่างที่หลายท่านเข้าใจว่า story ของทุเรียนนนท์นั้นทุเรียนนนท์มันต้องอร่อยจริง นะครับ เราถึงขายได้หมอนทองลูกนึงตอนนี้เราขายอยู่ลูกประมาณ 5,000 บาท ก้านยาวลูกละ 30,000 มันเป็นราคาที่ไม่ได้เวอร์ แต่มันเป็นความเป็นจริงว่า มีคนเขามาให้ราคาเราเอง เราขายได้ นะครับ ฉะนั้นถ้าเกษตรกรในต่างจังหวัดท่านอยากทำทุเรียนคุณภาพ ท่านก็ทำเกษตรแบบปานี้แบบเรา ก็คือหนึ่งก็คือท่านต้องเริ่มต้นตั้งแต่รู้จักตั้งแต่วิธีการปลูก ท่านต้องศึกษาก่อนว่าดินในจังหวัดท่านเป็นดินอะไร หน้าตาดินมันเป็นยังไงดินร่วนปนทราย ดินทรายปนดินเหนียวต่างๆหนึ่งการทำแบบนั้นนั้นจะทำให้เรารู้จักว่าหนึ่งคุณภาพดินนั้นมันสามารถที่จะปลูกทุเรียนขึ้นไหม สองน้ำในหลายๆภาคก็มีทั้งน้ำเค็มน้ำเปรี้ยวน้ำ ที่ มีหินปูน ท่านต้องรู้ว่าไอ้น้ำเนี่ยมันจะทำอย่างไร ที่จะเอามาลดทุเรียนให้ไม่ตายได้ ในภาคอีสานนั้นมีน้ำเค็มอยู่มากมายนะครับ หรือในภาคเหนือบางจังหวัดก็จะเป็นน้ำของน้ำเปรี้ยวน้ำหินปูน ซึ่งพอเอามาลดทุเรียนแล้วเกิดอาการนู้นอาการนี้ ซึ่ง จริงๆแล้วก็เป็นผลจากที่เกษตรกรที่มาซื้อทุเรียนกับเรา แล้วก็ขอคำปรึกษาจากเรานะครับ ในหลายจังหวัดปัจจุบันนี้หลายจังหวัดในภาคเหนือ เช่นเชียงใหม่ลำพูนนะครับ น่านแพร่ ก็เริ่มมีการปลูกทุเรียนตื่นตัวในการปลูกทุเรียนนะครับ ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าปลูกได้ เพราะน้ำกับดินท่านได้ แต่เมื่อมาถามว่าภาคอีสานนะครับ บางจังหวัดปลูกไม่ได้ทั้งจังหวัดเลยครับ เพราะอะไรไหมครับ ท่านอยู่กลางทะเลทราย ท่านมีเกลือเป็นทุนอยู่ข้างล่าง น้ำในภาคอีสานในเขตจังหวัดนครราชสีมานั้น 80% เค็ม นะครับ หรือใน แถวขอนแก่นนะครับ ดินปนทราย ซึ่งเป็นดินทรายเกือบหมดก็ปลูกไม่ได้ ฉะนั้นท่านจะปลูกทุเรียนนั้น ผมแนะนำหลายท่านมาหาผมเอาน้ำเอาดินมาให้ตรวจนะครับ ผมเรียนอย่างนี้ว่าจริงๆแล้วนั่นคือการศึกษาขั้นเบื้องต้น สิ่งที่ตามมาท่านศึกษาอะไร ท่านศึกษาว่าอุณหภูมิ ความชื้นในอากาศในจังหวัดนั้นๆมันมีเท่าไหร่กันแน่ ท่านศึกษาในท้องถิ่นเช็คจากการ สภาพภูมิอากาศย้อนหลัง ท่านก็สามารถดูได้ว่าความชื้นที่จะปลูกทุเรียนเนี่ยมันต้องมีความชื้นมากกว่า 50% บางจังหวัดนะครับผม ไปสำรวจให้อยู่ บางจังหวัดนี่มี 30% แต่ท่านก็ยังคิดปลูกทุเรียน ผมก็ถามว่าปลูกไปแล้วอาการมันจะเป็นอย่างที่เป็นคือใบไหม้เหลืองเหี่ยวพอปลูกได้สักระยะหนึ่งใบร่วงตาย หลายหลายท่านนะครับ อย่างทางจังหวัดสุพรรณบุรี น้ำใต้ดินเปรี้ยว ท่านก็จะปลูกกันให้ได้ ท่านหลายท่านก็มาโอ้ยมาที่นี่ทำยังไงจะแก้ปัญหายังไง ผมว่าไม่ใช่ว่า ท่านรู้จักดินรู้จักน้ำแล้วสภาพอากาศก็มีส่วนสำคัญ นะครับ การปลูกทุเรียนแบบปานีตนั้นก็คือความชื้นต้องอุดมสมบูรณ์นะครับโรคไม่เกิดการใช้ทุเรียนก็คือ 1 เราต้องเลือกพันธุ์ที่ดี 2 ต้องปลูกโดยไม่ใช้สารเคมี หลายท่านก็บอกโอ้ยมันล้าหลัง มาใช้ไอ้ขี้อะไรต่างๆ นานาที่เข้ามาว่า ทุเรียนพวกนี้ถามว่ามันมีประโยชน์ไหมไอ้พวกขี้ๆเนี่ยนะครับมีประโยชน์อย่างมโหฬารเพราะท่านไม่ต้องไปหลงใช้เคมี การใช้เคมีนั้นปุ๋ยเคมีไม่ว่าจะเป็นสูตรเสมอ หรือสูตรที่เป็น15 33 13 32 อะไรต่างๆนะครับ พวกนี้จะอุดมไปด้วยฮอร์โมน ถ้าท่านเอามาใส่ทุเรียนซึ่งปลูกใหม่ยังไม่ได้ปรับตัวกับสภาพภูมิอากาศ หลายท่านใส่ปุ๋ยเคมีเลย เพราะว่าอ่านตำรามาว่าต้องใส่ปุ๋ยเคมีก่อนนะครับ ฉะนั้นพอใส่ปุ๋ยเคมีไปปุ๊บเนี่ยอาการที่แสดงออกก็คือ 1 ปุ๋ยเคมีมันเค็ม ถ้าไม่เค็มถ้าลดน้ำเยอะมันก็จะโชคดีก็ขึ้นมาท่านจะเกิดอาการคือ ฮอร์โมนของต้นพวกนี้ฮอร์โมนจะเยอะมาก มันก็จะทำให้ต้นแตก หลายท่านมาดูทุเรียนที่สวนผมโอ้ยทุเรียนนี่ขาดธาตุอาหาร ไม่สมบูรณ์ แต่ท่านอย่าลืมนะครับ ทุเรียนผมอายุยืนครับนะครับ ทุเรียนที่ปลูกโดยไม่ได้ใช้สารเคมีนั้น เราค่อยโต แล้วมันจะแข็งแรง นะครับไม่จำเป็นว่าไอ้ทุเรียนต้องประกวดเป็นนางงามหรือได้ที่รางวัลที่หนึ่งแล้วทุเรียนนั้นจะสวยไม่ใช่ครับทุเรียนที่เป็นนางงามนะกินไม่ได้มีเยอะแยะไปครับนะครับฉะนั้นการปลูกทุเรียนนั้นต้องคำนึงถึงเรื่องของดินฟ้าอากาศแล้วก็อีกอันหนึ่งที่จะต้องพูดคุยกันก็คือเรื่ององค์ความรู้ นะครับหลายดินนะครับมันมีดินในประเทศไทยมีชุดดินเยอะแยะมากที่จะปลูกทุเรียนขึ้นแล้วก็ชุดดินอีกหลายๆชุด ที่มันปลูกไม่ขึ้นฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะฝากในปี 62 นี้นะครับก็คืออยากให้เกษตรกรทุกท่านนะครับเข้าไปศึกษานะครับเราเรียนอย่างนี้นะครับว่าเว็บไซต์ของเราทุเรียนนนท์ .com นะครับเป็นเว็บไซต์ที่เราให้ความรู้เราไม่เคยเก็บสตางค์ใครแล้วเราก็ไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไรนะครับเราให้ความรู้แก่เกษตรกรผู้ที่ยังไม่รู้ในการปลูกสำหรับผู้รู้แล้วผมรู้ว่าหลายๆท่านเก่งมีความสามารถนะครับแต่เว็บไซต์เราทำทุเรียนแบบโบราณเราทำทุเรียนแบบถ่ายทอดจากบรรพบุรุษเรามาเรามีพันธุ์ทุเรียนที่อยู่ในวงตระกูลของพวกเราเยอะแยะนะครับฉะนั้นถ้าถามผมว่าการปลูกทุเรียนนั้นยากไหมยากครับท่านอย่าคิดว่ามันง่ายแต่ท่านหลายคนติดตาม YouTube ผมบอกว่าต้องให้ผมทำ ต่อไปเรื่อยๆยินดีครับถ้าท่านอยากรู้ข้อสงสัยว่าท่านอยากรู้เรื่องอะไรนะครับเราจะได้ทำให้ท่านดูในตอนต่อไปเกี่ยวกับเรื่องที่เราอย่างเช่น ชุดต่อไปเราจะไปทำดูว่าเราปลูกใหม่กันที่ปากช่อง เรามีสวนอยู่ที่ปากช่องนะครับสวนของเราเองเราเริ่มปลูกทุเรียนได้ประมาณ2เดือนที่ปากช่องนะครับเราก็จะให้เห็นสภาพว่าขณะที่เราปลูกที่ปากช่องเราต้องเตรียมพร้อมเรามีบ่อน้ำเรามี การทำยกร่องยกโคกการปลูกทุเรียนในภาคอีสานนะครับสิ่งสำคัญที่เราตรวจสอบก็คือเรื่องของดินเรื่องของน้ำเราเช็คละเอียดแม้แต่ความชื้นในอากาศในดินนะครับฉะนั้นจากที่เราได้เตรียมทำคลิปเรื่องของปากช่องไว้นะครับในเดือนกุมภาพันธ์เราจะมีทริปขึ้นเชียงใหม่นะครับ แล้วเราก็จะกลับมานะครับกลางเดือนเมษาเราจะมาตัดทุเรียนกันที่ปากช่องนะครับเราจะมีการตัดทุเรียนนะครับทุเรียนที่สวนที่ปากช่องที่ออกผลผลิตแล้วนะครับในปีต่อๆไปเนี่ยนะครับในสวนทุเรียนของเราของกลุ่มพวกเราที่ปากช่องนั้นก็มีวางออกขายวางตลาดแล้วนะครับเป็นทุเรียนที่มีคุณภาพอีกแห่งหนึ่งนะครับฉะนั้น ผมว่าปีนี้นะครับเราคงมีคลิปให้ท่านดูต่อเนื่องไปเรื่อยๆสำหรับท่านที่สนใจจริงๆนะครับก็เข้ามาเยี่ยมชมได้ในเว็บไซต์ของเราทุเรียนนนท์ .com แล้วก็ติดตามนะครับ เราจะมีนำเสนอนะครับคลิปแล้วก็ข้อมูลใหม่ๆนะครับจากการศึกษาการวิจัยนะครับผมเรียนอย่างนี้ว่าเราเป็นผู้หนึ่งที่ค้นคว้าประวัติศาสตร์เกี่ยวกับทุเรียนถือว่าเยอะมากนะครับเรามีตำราเก่าๆตั้งแต่ท่านหลวงสุนทรเวชนะครับท่านหลวงบรรเจิดนะครับจนถึงหลวงไพต่างๆที่เราพยายามสะสมไว้เราก็เขียนออกมาเป็นเรื่องนะครับทุกอย่างไม่ได้เกิดจากเรามโนไปเอง หรือเราคิดเองนะครับทุกอย่างมีเอกสารตำราแล้วก็มีครูบาอาจารย์นะครับฉะนั้นสิ่งที่ ผมนำเสนอนั้นนะไม่ว่าจะทาง YouTube หรือทางเว็บไซต์ล้วนแล้วแต่นะครับเป็นเรื่องที่เขาได้ผ่านการศึกษามาเรียบร้อยแล้วฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่หลายท่านได้ทำความรู้จักกับผมแล้วมาเยี่ยมที่บ้านแล้วมาให้ข้อเสนอแนะต่างๆนะครับทุกคำเสนอแนะผมยินดีรับไว้นะครับแต่อยากให้ ทุกท่านนะครับเข้าไปศึกษาอ่านรายละเอียดให้ชัดเจนหรือถ้าท่านไม่อยากอ่าน มาดู YouTube กันนะครับผมจะนำเสนอเป็นตอนๆไปแล้ว คราวหน้านะครับเราจะมาแนะนำเรื่องสายพันธุ์นะครับสายพันธุ์ที่น่าปลูกเป็นอย่างไรแล้วก็จะปลูกอย่างไรให้ขึ้นนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับรับฟังนะครับผมนะฮะอดิสรณ์ ฉิมน้อยนะครับขอขอบพระคุณท่านนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขกับปีใหม่ปีนี้นะครับถ้าท่านอยากปลูกทุเรียนให้มีความสุขท่านควรศึกษาให้ดีนะครับทำนะครับด้วยใจนะครับแล้วท่านจะได้สิ่งที่ท่านต้องการขอบพระคุณครับสวัสดีครับ